นางวันเงิน บัดนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องจบเรื่องวุ่นวายทั้งหมดระหว่างขุนแปนกับขุนช้างเจ้าเลือกใครกันแน่
ข้า ข้าเลือก
เอ็งว่าอีนางวันเงินลูกข้า มันจะเลือกใครวะ
ถึงข้าเนี่ยจะเป็นลูกน้องท่านขุนช้าง แต่เขาว่า แม่นางวันเงินน่ะยังไงก็เลือกขุนแปนเป็นแน่แท้
บ้าหรือเปล่าเนี่ย เอ็งเนี่ยไม่รู้อะไรเสียแล้ว เสียทีที่เป็นลูกน้องให้ขุนช้างมัน ไม่รู้หรือไง ว่าไอ้ช้างอะ มันมีงาดำ
ฮะ งาดำ อะไรดำใครดำ
ตกลงเจ้าจะเลือกใคร
ข้า ข้า ข้าเลือก ขุนแปนก็ดี แต่ขุนช้างก็ใช่อ่ะ โอ้โห ทำไมช่างน่าหลงไหลเหลือเกิน ข้า ข้าเลือก
ท่านขุนช้างขอรับ
อะไร
คือว่า ถ้าแม่นางวันเงินน่ะเลือกขุนแปนขึ้นมาเราจะทำเยี่ยงไรดีขอรับ
แม่นางวันเงินนะไม่มีวันเลือกไอ้ขุนแปนหรอก เพราะว่าข้าขุนช้างอ่ะ มีงาดำ
แล้วงวงสีอะไร
สีทอง หูดี
งาสีดำ งวงสีทองโอ้โหช้างสวยเนาะ
ใช่ไหมล่ะช้าง
ข้าหมายถึงงาดำนี่ต่างหากเว้ย
หืม หอมหอม นี่คือโมจิงาดำคำโตลูกใหญ่ ละมุนลิ้นสัมผัสถึงรสงาดำสุดกลมกล่อมเข้มข้นหอมหอมอร่อยมาก
นี่อีนางเงิน เองจะลังเลอยู่ใยเล่าให้ขุนช้างนะมัน asset เพียบพร้อมทั้งเรือนคอนโดปล่อยเช่าทั่วทั้งบาง ไหนจะยังมีบิตโคที่ทำจากหนังวัวรอ to the moon อีกช่วยพ่อหน่อยแล้วกัน คือพ่อดอยมาเป็นเพลานานแล้วนะเข้าไม่ดูจังหวะไม่ได้เอาเงินเย็นไปเล่น มากกว่าโยธยา
ไม่ได้การเข้าทางพ่อไม่ได้ก็ต้องใช้เล่ห์กลเห็นทีข้าต้องใช้มนต์มหาเสน่ห์โอมนะโมนางวันเงินจงรักข้าหลงข้าโอมนะโมนางวันเงินจงรักข้าหลง โอมนะโมนางวันเงินจงรักข้าหลงข้า
เฮ้ย มาหาพี่เถอะ เฮ้ยวันเงินอยู่กับข้าเหอะ
อุ้ย เป็นอะไรไหมท่าน ต้องใช้ของดีหรือมั้ง ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วท่าน
ขุนแปน มนต์มหาเสน่ห์ของเจ้า หรือจะสู้โมงาดำของข้า
นี่
อืม
สุดยอดเลยท่านจ๋า
อืม ไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำลูกใหญ่คำโต นุ่มหนุบหนับละมุนลิ้น สัมผัสถึงรสงาดำสุดกลมกล่อมเข้มข้นหอมหอมอร่อยมากข้าขอเลือก ไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำเอ้ย ขุนช้างเพคะ
วันเงิน อย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปเลย กี่ค่ำคืนที่เราเคียงคู่ กี่ดวงดาวที่เราเคียงนับ คำว่ารักที่พี่พร่ำบอกกับเอง มันไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอ วันเงิน
พี่ขุนแปน ข้ารักท่านเหลือเกิน แต่ข้าขอโทษ บัดนี้ไม่มีสิ่งใดจะหอมอร่อยไปกว่ารสชาติงาดำจากไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำของพี่ขุนช้างที่ข้าได้ลิ้มลองไปเมื่อครู่อีกแล้ว
ไม่ได้การ ต้องเรียกกุมารมาช่วย อีตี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 
มาแล้วจ้าพ่อจ๋า
แม่มารถเดี๋ยวทันใจซะเหลือเกิน
รวดเร็วเลยครับ
กุมารทอง
ขอรับท่านพ่อ
จัดการ
ได้เลยครับ มาแล้วมา
ต้องก็เป็นลูกของพ่อทำพ่อนี่กับมือ สละเวทมนต์กับมือ จับมาเลยจับจับขุนช้างเลยข้าเจ้าขุนช้างเนี่ยปล้ำทำเมียเฮ้ย
ก็จับจับจับมาเลยจับกูจับอะไรไม่ได้เกี่ยวนี่เขาบอกว่าจับจับจับเลยจับมาเลยจับไปนี่
กุมารทองเอ๋ย
ขอรับ
เจ้าจงจับนางวันเงิน มาให้พ่อ และพ่อจะตอบแทนด้วยน้ำแดงของโปรด
ได้เลยขอรับท่านพ่อ
เฮ้ยตีตีตีอีตีอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาเลย
ไม่ได้การแล้วไม่ได้
เข้ามาเลย
เฮ้ยจับจับตีตีตี
ปล่อยข้านะปล่อยข้า
ของขึ้นของขึ้นไปของขึ้นจับมันจับมัน
อะไรเนี่ย
พอพอพอได้แล้ว นี่เลย โมจิงาดำคำโตลูกใหญ่ กุมารเอ๋ยมาอยู่กับข้าเถอะลูก
อืมตั้งแต่เกิดมาไม่ว่าภพภูมิไหนก็ไม่เคยพบเคยเจอไอศกรีมโมจิงาดำที่ลูกใหญ่คำโตและหอมงาดำเยี่ยงนี้ อร่อยมากพ่อช้าง
จ๋า
พ่อช้าง
เฮ้ย ไอ้กุมารทองนี่ทำไมเอ็งทำอย่างนี้ข้าเนี่ย นี่ข้าเป็นพ่อเจ้านะ
พ่อช้าง พ่อช้าง
กุมารทอง มากินน้ำแดงลูก มากินน้ำแดงพ่อมีน้ำแดงเพียบเลยมาเร็วลูก
ไม่ ต่อไปนี้ข้าจะกินแต่ไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำเท่านั้นข้าเบื่อน้ำแดงเต็มทนแล้วท่านเป็นพ่อข้าแท้ๆท่านไม่รู้หรอว่าข้าชอบสีฟ้าไม่ชอบสีแดง ขอให้พระลงโทษพ่ออย่างหนัก
กุมารทอง มันยุติธรรมหรือพะยะคะ ที่แม่วันเงิน รับรักไอ้ช้าง ก็เพราะไอ้ขุนช้าง มันใช้โมงาดำทำเสน่ห์ มันเป็นธรรมแล้วหรือพะยะคะ มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
ของเขา พ่อจ๋า
ข้าขอเถอะพะยะค่ะให้พระองค์ชิมสักหนึ่งคำ แล้วจะได้รู้กันว่าเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม
อย่าพระเจ้า
โมงาดำนี่สินะ ที่เจ้าว่าไม่เป็นธรรม เป็นธรรมสินี่มันธรรมชาติแท้ๆของรสชาติงาดำหอมกลมกล่อมนุ่มหนุบหนับละมุนลิ้นสัมผัสถึงรสงาดำสุดกลมกล่อมเข้มข้นหอมหอมอร่อยมาก ขุนช้าง เอ็งอยากเป็นเสนาบดีหรือไม่แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งเอ็งต้องนำไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำทั้งหมดที่เอ็งมีให้ข้า
มันจะดีเหรอพะยะค่ะ
ดีสิวะ
ข้าว่า ข้าว่าข้าจะให้ไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำทั้งหีบเลยพะยะค่ะเอามาให้ข้าทั้งหีบเลยกุมาร
ได้เลยครับ
กินได้ทุกเวลาเลย
ชีวิตข้าเนี่ยมีบุญเหลือเกินอยู่ๆก็ได้ตำแหน่งมาง่ายๆเข้าทางลัดแบบนี้ขอบพระทัยฝ่า กุมารทอง วันเงิน เจ้าทำกับข้าแบบนี้ได้อย่างไร
ก็ที่ข้าเลือกท่านขุนช้างอ่ะเพียงเพราะข้าแค่ต้องการอยู่กับไอศกรีมเนสเล่โมจิงาดำแต่ว่าตอนเนี้ยท่านไม่มีโมงาดำนั้นแล้วก็ไม่มีความหมายอันใด ข้าว่าเรากลับไปเป็น friend zone เฉกเช่นเดิมเถอะนะ เนาะ
เฮ้ยแม่ แม่วันเงิน กุมารทองลูกพ่อ โอ้ยพระองค์
มาคนละชิ้นคนละคำกัน
สงสัย เราคงจะต้อง move on เสียแล้วไอ้ขุนแปน ถึงแม้เราจะไร้ซึ่งนางวันเงิน กับเจ้ากุมารทองลูกเรา แต่เจ้าจงจำไว้นะ ว่าเรายังมีไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำอยู่เสมอ
ไม่จริง มันจะเป็นไปได้เยี่ยงไร ก็ในเมื่อเองเนี่ย ถวายไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำ ที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ให้กับท่านเจ้าเมืองไปหมดแล้วอะ
ข้าจะบอกอะไรให้ก็ได้นะ ข้าน่ะสั่งซื้อแต่ไม่ได้สั่งสม ข้าสั่งซื้อไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำจากเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ย ในราคาที่ซื้อง่ายแค่ยี่สิบบาท อีกไม่กี่เพลา ไอ้กุมารไรเดอร์ก็คงมาส่งเสียแล้วกระมัง แต่เดี๋ยว อย่าลืมขอช้อนไม้จากร้านค้าเขาด้วยนะเว้ย
แล้ว สั่งเพื่อข้าหรือเปล่า
เพื่อแล้ว
เพื่อจ๋า
ท่านขุนช้าง ไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำพร้อมช้อนไม้มาส่งแล้วขอรับท่านขุนช้าง
ไอ้กุมารทองลูกพ่อนี่เองไม่ได้อยู่กับท่านเจ้าเมืองแล้วเหรอ
อ๋อพอดีข้าได้ข่าวว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นน่ะเขามีไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำเพียบ ข้าก็เลยส่งเรซูเม่ไปสมัครงานที่นั่นเสียเลย อยากกินเมื่อไหร่ข้าก็หยิบกินหยิบกินหยิบกินได้เลยฟินมาก นี่ครับ
อืมไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำลูกใหญ่คำโต นุ่มนุบนับละมุนลิ้นสัมผัสถึงรสงาดำสุดกลมกล่อมเข้มข้นหอมหอมอร่อยมัว
เป็นไงล่ะ ในชีวิตคนเราอะ จะมีสิ่งใดสุขใจเท่ากับไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำอีกแล้ว
จริงอย่างที่เองว่าบางทีชีวิตคนเราก็ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่า ความสุขที่หนุบหนับในทุกคำที่ได้กินต้องขอขอบใจเองมากนะเว้ยไอ้เกลอ
เองไม่ต้องขอบใจเขาหรอก เองขอบใจนี่ เพราะว่าไอศครีมเนสเล่โมจิงาดำ
อร่อยมาก
เนสเล่โมจิงาดำอันยิ่งใหญ่ หอมงาดำคำโตเกินห้ามใจนุ่มละมุนเป็นหลงไหลอร่อยมวกเอ๋ย